สวัสดีสวีดัสพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สุคนนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน เอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับพี่น้องน้ำตกแซ่บๆอีกคือเก่านะครับเป็นเนื้อตุ๋นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งจากสีสันรสพี่น้องเอ้ยหิมา บาดที่นี่มาแซ่บนำกันครับศูนย์ให้เจ้าของอีกแล้วพี่น้อง ศูนย์แห้งศูนย์แห้งศูนย์หยังวะติ ว่าสิสั่งเส้นหมี่ครับอยากกินเส้นหมี่ แต่บัดลืมเลือกเอาเส้นหมี่ครับเพิ่นก็เลยจัดเป็นเส้นเล็กมาให้นะครับเอ้าแซ่บคือเก่ากินคือเก่านะครับพี่น้อง มามามา อืมสตอ มีเหมือนเดิม มื้อนี้คีบทางน้อย ปกตินี่ผมสิคีบทางอั่นเทิง หือ ผมเว้าว่าสตอ หรือว่ากะปิ สมองไปแล้วครับ สมองเลอะเลือน ก็สิว่าสตอ น้าเพิ่นส่งสตอมาให้ เลยคิดพ้อ แต่ว่าจักเว้าว่าสตอหรือกะปิครับ <laughs> ตั้งใจอยากกินหมี่ขาว ก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นราคาพี่น้อง เพราะว่า ทุกอย่างมันก็แพงขึ้นเนาะ อืม แซ่บแซ่บ เนื้อตุ๋น อื้อหือ เปิดกะปิออกมานี่ กลิ่นเตะดังเลยพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันอืดเร็ว เส้นหมี่ เอ้ย เส้นเล็กเลยบ่ค่อยสั่ง เห็นบ่ <coughs> เส้นมันขาดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผักนี่นะคุยกะปิแทนบักพริก อืม บัดสั่งมาแล้วจั่งคิดพ้อ บัดได้ของแล้วจั่งคิดพ้อว่า ลืมสั่งเป็นเส้นหมี่ นายเจ้าของแรง อืม ออกฮ้อนเลยพี่น้อง เอ้า เป็นหยังคือคีบตะเกียบบ่ค่อยติดน้อ โอ้ บ้านนอกแท้ อืม เอ้า ความลงเบิด อิ่มแล้วพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ